สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมอยู่กับช่องวันวาง Channel ครับผมเบาเก่งครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้ให้กับพี่น้องคือเก่าครับ สำหรับ ต้นไม้นะครับ ที่ผมจะนำมาปลูกมื้อนี้ก็จะเป็นต้น บักไฟนะครับผมต้นมะไฟ นะครับบ่รู้ว่าหลายภาคหลายพื้นที่เพิ่นเอิ้นกันจังไดนะครับต้นบักไฟนะครับ ก็เป็นต้นไม้ ที่ผม จะนำมาปลูกในบริเวณที่ผม เหลือไว้นะครับ เป็นพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ซึ่ง ก็มองว่าร่มเงาบริเวณนี้นะครับ ยังบ่เพียงพอนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าบักไฟน่าจะให้ร่มเงาได้ดีนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์ที่ผมจะนำปลูกตอนนี้ก็สูงเลยหัวสูงท่วมหัวไปแล้วครับผม ดูครับ แล้วก็หลุมปลูกในมื้อนี้นะครับ ผมก็จะพิเศษ ขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็บ่คือไผนะครับ ไม่เหมือนหลุมปลูกหลุมอื่นๆนะครับ ที่ผมจะทดลองปลูกดูครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้านาแล้งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดหลุมปลูกให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ปลูกบักไฟไปนำกันครับผมว่าหลุมปลูกมื้อนี้นะครับ จะเป็นหลุมปลูกแบบใดครับผมก็เป็นการทดลองนะครับให้กับพี่น้องได้เบิ่ง กับยังบ่รู้นะครับ ว่าหลุมปลูกแบบนี้นะครับ จะให้ผลออกมาเป็นแบบใด ก็มาลองทดลองปลูกต้นบักไฟในหลุมปลูก พิเศษหลุมนี้ไปนำกันครับผม ครับผมกะ โรยปุ๋ยคอกนะครับรองก้นหลุมเหมือนหลุมปลูกอื่นๆทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพิเศษจังไดเดี๋ยวผมจะ พาเบิ่งแต่ละขั้นตอนไปนำกันเลยครับ ครับผมก็จะใส่เป็น เศษหญ้านะครับ ผมก็จะใส่เศษหญ้าที่ถางออกได้ออกนะครับ ออกมารองก้นหลุมอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวตามด้วยสิ่งนี้ครับ ตามด้วยผักตบชวาจากบ่อปลานะครับ ผักตบชวา สดๆนะครับ ครับผมก็จะอาศัยจากรากผักตบชวานะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดให้ดินของเฮาชุ่มชื้นตลอดเวลาครับผม แล้วก็สิ่งนี้ครับ ปรับสภาพดินด้วยหน่อกล้วยนะครับ ที่ตัดแต่งกอกล้วยนะครับ แต่งกอกล้วย แต่งกอกล้วยออกมานะครับผม ก็เป็นหน่อกล้วยที่สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ก็เอามาทำการรองก้นหลุมเพื่อปรับสภาพดิน เพราะว่าผมคิดว่าในหน่อกล้วยนะครับ มียางกล้วยนะครับ น่าจะมีรส มีความเป็นเบสนะครับผม เพื่อจะลดกรดในดินครับผม มีความเป็นด่างอยู่นะครับ คิดว่านะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ฝังกลบไปรอบนึงครับ ครับผม นี่ก็เป็นท่อประปาเก่าๆนะครับ ซึ่งผมจะเอามาเฮ็ดเป็นไอ้ท่ออากาศ แล้วก็ท่อสำหรับเอาไว้เติมอาหารให้กับจุลินทรีย์ แล้วก็อาหารให้กับพืช ให้กับต้นบักไฟนะครับผม เอาไว้ห่างๆหลุมนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินมาหาอาหารไกลขึ้นนะครับ จะได้เจริญเติบโตเร็วขึ้นครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมหลุมปลูกคือบ่มีหลุมอันนี้เลยนะครับ ผมจะปลูกให้มันเป็นลักษณะเป็นโคกนะครับผม เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยครับ ผมจะตัดออกเฉพาะก้นถุงนี่นะครับผม แล้วก็เหลือถุงไว้เหมือนเดิมนะครับ โอ้ รากเต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องรากเต็มเลยครับตอนนี้นะครับกะ รากพร้อมที่จะลงไปหาอาหารด้านล่างแล้วนะครับ ส่วนถุงผมกะจะเอาไว้ประคองเป็นรูปทรงให้เขาเหมือนอยู่ในกระถางต่อไปนะครับผมกะปลูกลงเบิดทั้งถุงเลยนะครับ ตัดใบคามากบโค่นต้นอีกเทื่อนึงก่อนนะครับก่อนที่ผมจะกลบดินขึ้นมาให้เกือบเสมอปากถุงนะครับที่ ตั้งต้นบักไฟไว้นะครับแต่ก่อนอื่นก็ หาไม้มาปักอีกเทื่อนึงนะครับป้องกัน ต้นของเขาโยก เวลาลมพัดนะครับจะเฮ็ดให้รากขาด ครับต้นสูงท่วมหัวแล้วครับผม ครับก็ผสมน้ำจากบ่อปลากับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม อันนี้ผมใส่ครึ่งขวดเล็กเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ รากของเขานะครับหาอาหารได้ดีนะครับแล้วก็ รากแข็งแรง ครับเพื่อที่จะให้รากของเขาแข็งแรงนะครับหาอาหารได้ดีแล้วก็ซอยย่อยจุลินทรีย์ ด้านล่างนะครับไอเศษวัชพืชด้านล่าง ให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับเขาต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับสำหรับมะไฟครับผมมะไฟ ก็ รอติดตามกันต่อไปครับผมว่าหลุมปลูกที่ผมได้ ทำการปลูกบักไฟไปนะครับจะให้ผลกับต้นบักไฟต้นนี้เป็นจั่งใดนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเพื่อจะได้บ่พลาดการอัปเดตต่อไปครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ